ส่องชีวิตล่าสุดดาราสาวช่อง 3 เริงร่าชีวิตโสดบินเที่ยวเมืองนอกรัวๆ แฮปปี้ชีวิตสาวโสดแบบสุดๆสำหรับนักแสดงสาวสวยโบเบญจวรรณล่าสุดเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวมิลานประเทศอิตาลีกับแก๊งเพื่อนๆพร้อมทั้งโพสต์ภาพอวดความปังเป๊ะให้แฟนคลับได้กดไลค์กันรัวๆผ่านอินสตาแกรมด้วยหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิสวยมากไม่รู้จะชมคำไหนแล้วคือใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากสวยมากดีงามเซลมากค่ะกรี๊ดเซลเวอร์ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ